คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะจ๊ะมือนี้ฟอร์จูน่าจะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดน้ำไทยในค่ายยูฟ่าพีเจแปดแปดกับเกมสล็อตไทยริเวอร์วันเดอร์ทุนมือนี่นะเกือบหกร้อยท่านผู้ชมตัด feature ไปก่อนเลยนะ เอา feature ก่อนเลยท่านผู้ชมบอกเลยนะจ๊ะสามร้อยปะนะ เริ่มทุกคนรอบแรกของเรา scatter ต้องมานะตัวบังคับ scatter จะได้สี่ตัวหรือว่าห้าตัวก็แล้วแต่ดวงนะจ๊ะรอบนี้มาสี่ตัวสิบสองท่านผู้ชมไป รอบแรกของเราอ่ะเปลี่ยนเป็นกรอบสีทองนะท่านผู้ชมอุ้ยแตกสักรอบสองรอบนี่คือวายมาอ่ะมาแล้วคิวดอกนี้สิบว่ายังไงชมพู่จะได้กินหรือเปล่าโอ้โหน่าเสียดายมาเบามากเลยวายดอกนี้สิบแล้วยังไงต่อจ๊ะมะม่วงมะนาวมะสาวมะโสโอ้โหท่านผู้ชมเจ็ดรอบของเรานะจ๊ะไปกันต่อเรื่อยๆอีกหกรอบนะโอ้ยปลาหมึกแทบนี้ก็ไม่ได้กินบ่ได้แดกโอ้มาแล้วนะใจสุดใส่ให้เต็มจัดไปมะนาวโอ้ยมะนาวหาวมะนาวโหนะโอ้โหอีกสี่รอบของเราว่ายังไงจ๊ะยังไงอีกสามรอบแล้วนะท่านผู้ชมท่าทางน่าจะหมดนะท่านผู้ชมอ่ามาแล้วดอกนี้สิบแจ็คมะม่วงไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะคะมาแล้วโอ้โหมันจะปังไม่ไหวแล้วแม่นะยี่สิบแปดอยู่ที่คูณเจ็ดโอ้โหตัวคูณน้อยถึงไหลยาวก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเออหวายแต่ขนาดนี้เราจะไปต่อกับมะนาวเออวายสองตัวอุ้ยมะม่วงมะนาวมะสาวมะโสโอ้โหผักดอกนี้สวยๆเลยแม่ปังไม่ไหวแล้วแม่โอ้โหมันมาดอกเกือบท้ายพอดีท่านผู้ชมพันห้าร้อยยี่สิบแปดเป็น super mega ไปดีครับโอ้โหรอบสุดท้ายขอจัดหนักจัดเต็มให้ตลาดน้ำไทยหน่อยโอเคเหมาตลาดเทกระจาดแตกเลยแม่ค้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ฟอร์จูน่าด้วยนะวันนี้เราก็บวกมารัวมากเลยนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า